คือทำยังไงก็ออกไม่ได้อะค่ะ ตรงนี้มันต้องต้องออกได้ใช่ไหม เอ่อถ้าย้อนเวลากลับไปได้เราจะไม่มาช่วยด็อกเตอร์ ไม่มีทาง
เออ เออ
เฮ้ยนี่มัน
เออ
เฮ้ยเอาเฮ้ยแล้วไปตีกูทำไมล่ะเฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยตกใจแล้วไปตีคนอื่นสิ
เอ้า คุณครูต้องตาย อ๋อนี่เรากลับมาจุดทางเลือกแล้ว
เริ่ม
เออ
ใช่ไหมเนี่ย
ต้นใหม่
น่าจะใช่นะ
ใช่ใช่นี่จุดเริ่มต้น จุดทางเลือกว่าเราจะไปเลือกไปช่วยด็อกเตอร์หรือไม่ไปคราวที่แล้วเราเลือกไปช่วยด็อกเตอร์ แล้วปรากฏว่าด็อกเตอร์แม่งพาเราไปไปตันอยู่ในห้อง
อืม
พาไปปัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฆ่าผมทำไมเรา
เศร้ามากด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ครูเนี่ย
คราวนี้เราจะไม่ไปช่วยด็อกเตอร์แล้วนิวคุงไม่ มันยังมืดอยู่
ตามทางของฉันมาเราแก่น้อยผู้หลงทางทั้งหลาย
โอ้
พอไม่กดแล้วไม่เห็นมีสัญลักษณ์บอก
เออ
เลยหรือว่ามันจะสัญลักษณ์เดียวกัน
ทางแล้วไปไหน
อ๋อนิวคุงอันนี้อะไร
แม็กกี้เฮาบ้านแม็กกี้ไข่แม็ก
สวัสดีค่ะคุณแม็กกี้
โอ้โห อะไรเต็มเลยเนี่ยอ่านดิ
อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อนี่เป็น quest ตามหาพ่อที่หายไปตรงนี้
ไป
โอ้
โอ
แม็กกี้แม็กกี้ตัวละครแม็กกี้บอ
้
โอ
กว่าเฮ้ขอ้บคุณนะที่ที่มาหาบ๊อบรอบนี้คือหาพ่อที่หายไปนั่นเองนะครับผมฝาก
โอ้โหนอกจากหาด็อกเตอร์จะหาพ่ออีก
อืม พ่อหายก็ว่าไปเขาบอกจะกลับมาเมื่อวานนี้แต่ไม่มาอีกเลยเขาหายไปหายตัวไปเมื่อวานนี้มันมี
อ๋อ
quest เดียวตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอเคอันนี้ก็รับนะ กดแล้วแล้วก็
มันจะมีอะไรกัน
รับปะ
นี่เปล่านี่เปล่าใ
ไม่มี
นั่งเรือเปล่า
ห้เอาเรือไปตามหาพ่อเปล่า
โอเคเนี่ยใช่ให้ให้นั่งเรือไปแล้วก็ตามลูกศร
ลูกศรไหนไหมใช่เหรอ
นี่ทุกคนน่าจะทางนี้มั้งเนี่ย
เอาละ
นี่ไงเห็นลูกศร
อ๋อนี่ไงเจอลูกศรแล้ว
ไหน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 
ลูกศรอยู่ใต้น้ำ
ลูกศรสี
นี่ไง
โอ
เขียวก็มีนะ
้
ลูกศรมันเป็นสีเขียวเขียนเลขสอง
นี่ไง อุ้ยต้นนักก็มีใช่อุ้ย
เออ
อุ้ย
ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเอ้ย
อ๋
โอ้โห
อะไร
อ
ทำไม alert จังเนี่ย
ขึ้นไปก่อนเลยกู
ทำไมพี่ alert จังใจเย็นพี่
มา มาแน่จริงก็เข้ามาเอาจมน้ำแทนละ
โอเค visitor โอเคเขาบอกให้จอดโอเคพูดมาเยือนจอดจอดรถที่นี่นะผม
ฆ่ามันกู
โอเคมีเสียงผู้หญิงกลัวบอกว่าข้าง
เออ
เฮ้ย
นอกคือใครอ่ะถอยไปนะระวังนะ ใจเย็นไว้แม็กกี้ส่งฉันมาโอเคก็คือส่งมาหาข้างในนี้มีใครได้คนหนึ่งนะผมเป็นเจ้าของบ้านอ่าฮะ
โอ้ นิคุง
อ๋อ เยอะแยะเลย
เจอรี่ came by เมื่อคืนนี้เจอรี่มาโอเคแล้วก็จูก็ได้ยินเสียงบางอย่างแปลกๆขึ้นมาพวกเราออกไปเช็คข้างนอกก็พบว่ามีกลุ่มของผู้คนเป็นคล้ายชนเผ่ามาที่นี่พวกเขามีอาวุธแล้วก็ เหมือนกับบังคับเจอรี่ไม่ใช่คนพ่อแหละเจอรี่ไปกับเขาก็คือพ่อโดนพัดพาตัวไปนั่นเองนะผม
อ๋อฮะ
อืม
ส่วนตัวไอ้คนเจ้าของบ้านนี่ก็หนีมาได้แล้วก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็เลยแบบว่าเขาบอกว่าเจอทางโอเคเป็นแบบบันไดใกล้ๆบ้านฉันมีบันไดหินอยู่อ่ะเป็นทางไปหาเจอรี่ได้โอเค
อ๋อ
โอ
อาจจะเจอ raptor ด้วยนะผม
้
อาจจะเจอทอมด้วย
แอน
แอนเจลิ
อ๋อ
เจอรี่คิด
คิด
เขาบอกว่าสอนวิธีการทำให้อ่าตัว raptor เชื่องได้ด้วย
ฮะทำให้เชื่องได้ด้วยเหรอ
เนี่ยห้องเนี้ยห้องห้องทำให้เชื่อง raptor โอเค
ด้วยเนื้อหรือเปล่า
โอ
เสียงเอ้มี่ด้วยนะเนี่ยเป็นคล้ายๆสัตวแพทย์อ่ะ
อ๋
ดูแล
ทำให้ raptor
อ
raptor
เชื่อง เราต้องเอายืนเอามือเอามือทำปางห้ามญาติแล้วก็ไปขวางไว้
เดี๋ยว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วมัน
โชค
อ๋อ
ทำให้เชื่องในนี้จะเอาออกได้เหรอเนี่ย
ดี ไม่รู้ลองดูนะเนี่ยน้องน้องเขียว
อุ้ย โอ้ ยทำไมน้องเขียว
เอ้ย
โอ้น้อ
อ่ะ
แล้วก็ให้อาหารน้องนะ
ง นี่
นี่ไง
มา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 
ไงโอ้โห
ดูของมันเนี่ยเห็นมันงอกหัวไหมตัวมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมโอ้
โอ้
เออโอ้อ้อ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 
ใหญ่ โอ้ ว้าว
ดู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 
อ้อ อ้อ
<laughs> เดี๋ยวถึงจุดหนึ่งมันจะขี่ได้นะค่อยๆไปเรื่อยๆ
ให้จนหมด ให้จนหมดก็ใหญ่ประมาณเนี้ยโอ้
โอ้ย
ไอ้ดูไอ้ดู
ของครูสีสวยจัง
โอเคนี่ไงคุณเรียนรู้การ tame raptor แล้วนะผมต่อไปคือต้องออกจากบ้านแล้วไปทางขวา
อ๋อ
ตัวไหนของเราอะ
จะมีบันไดหินอยู่
ช่างมาเถอะเดี๋ยวมันก็ตามมาเอง
เขาบอกว่าเนื้อสัตว์ตัวเล็กสามารถจะรอดด้วยเนื้อได้นะผมถ้าเกิดว่าเจอตัวเล็กก็เอามันปลาใส่มันจะรอดได้นี่ไง
เนื้อไม่พอ
อ๋อ
น้องใจเย็นน้องมันจะมาหาผม
เอ้ ย
โอ้ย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 
มันมาหาผมรัวๆเลยใจเย็นนะน้องใจเย็นใจเย็นครับ
เดี๋ยวนะ
เอาเนื้อดิเอาเนื้อเอาเนื้อให้น้องเอาเนื้อให้น้อง
เราควรเราควรตีอันนี้ออกป่ะ
ตีตี
อาจจะต้องควรอ่ะอ้าวแล้วไปตัวของครูมันว้ามารู้สึกว่ามันก็ว้ามานะนิวคุงเอ๊ะ
เฮ้ย นั่นน่ะสิ
อ้าวเหรอ
แล้วตัวของเราโตแล้วไม่ว้ามาหรือเพราะมันไม่เห็นเราเดิน
ไม่รู้กันนะ
ไอ้โง่ ตามมานะ
เฮ้ยไอ้ดูกัดขามันลูก
โอ้ยมันไม่ตามมาเรางอนมันละช่างมัน
ตามคุณครู
งอนก็มา
งอนแล้ว
โอ้โหในเกมวันนี้
ไอ้เจ้าไดโนเสาร์โง่
หาตัวใหม่ได้ผมว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีตัวใหม่ก็จะอาจจะป้อนใหม่ได้ครับ
เผื่อจะได้สีอื่นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
น้องมาโผล่มาแล้ว
เอามาน้อง
มาเกิดตรงนี้เฉย
คุณครูมีเนื้อสุกอีกสักอันไหมล่ะ
ไม่มีมีแต่ขนไก่เอาไหมไอ้หนูกินป่ะ
มันช่วยอะไรเนี่ยขนไก่นะฮะ
มี
อ้าว
แล้ว
มี
ก็ไปแย่หู
เดี๋ยวเราฆ่าไดโนเสาร์คุณครู
จิ้งจกครับคุณกิ๊บจิ้งจกเอาไหมจิ้งจก เอ้าให้มันกินจิ้งจกวะ
เฮ้ย
ผมให้จิ้งจกมันกิน
แม่งเอ้ย
กิน กินเนื้อจิ้งจก
อ๋อ เจอไดโนเสาร์ตัวอื่นไงเออ
อืม ดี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 
ครูนั้นแหละฆ่าตัวของครูเนี่ย
ฆ่าตัวผมฆ่าคุณจริงๆไงผมบอกเลย
โอ้ทีทีนะคุณกิ๊บมีทีทีอ่ะ
อ่าเนย
เออ ได้มาจากกล่องเมื่อกี้งงเหมือนกัน
มาจากไหนวะ น่าจะเป็นแบบว่าเป็นแหล่งชนเผ่าอาจจะมีคนอยู่นะระวังด้วยนะผม
อืม
มีขน
มี โอ้ นี่ชาวเผ่านะผม กับพิธีบางอย่างอยู่นะอย่าไปใกล้เขาห้ามไปใกล้คนทำพิธีกรรม
โหซาวเพลง
เฮ้ย
โอ้ยมันมามันมาแล้วชาวเผ่ามันมาบอกอย่าไปใกล้ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
คุณโดนจับได้แล้วหาทางโอเคไปที่อื่นต้องช่วยเจอ
นี่ไง
อ๋อ
โอ้ย
รี่ได้
ห้ามโดนจับได้ด้วยเหรอ
โทษทีโทษที
มากันแบบ
บอกให้วิธีโอเคทางเลือกแรกคือระเบิดประตูแล้วก็ใช้
ว้าว
ที เอ็น ที ที่เราได้มาวาง redstone อันที่สองคือหลบแบบว่า stealth ขึ้นขึ้นเถาวัลย์
อ๋อ
วาง redstone หมายถึงวายตรงนี้เลยนะ
เออตรงจุดแดงอ่ะ
เอาเลยไหมล่ะ
วางเลยวางเลยวางเลย
วางเลย
เฮ้ยมันมาแล้วเร็วเร็วเร็วเฮ้
เอ้
ย
ย
เดี๋ยวแล้ว
เออ เอ้า
มังกรตายหมดเลย
อ้าวไดโนเสาร์ตู้ไปด้วย
อ้าว อ้าวแรกเตอร์ไหน คุณครูไม่เป็นไรคุณครูยังอยู่คุณครูยังอยู่คุณครูยังอยู่
ไหนแล้วอ๋อยังอยู่เนี่ยโอ้โหสภาพดี
เนี่ย
โอ้ตายช้า
โซล่าไดโนเสาร์นายตายอะเนื้อเนื้อมีเปล่าเนื้อ
โอ
อุ้ยฝั่งนั้นมีเสียงพิธี
โอ้โหหัวหัวมังกรด้วยว่ะ
้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีเออ
Live after โอเค
ใครก็ได้ถูกไปนี่ที
เราต้องตีก่อนต้องเคลียร์มันก่อนเคลียร์ทุกที่ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคมีมีมอนอยู่
เฮ้ยนี่ไง
อ๋อ
boss fight
ป่ามาแล้ว
เฮ้ยด็อกเตอร์ ด็อก เตอร์กำลังจะ
fight pickaxe inside house โอเค
โดนปิ้ง ด็อกเตอร์กำลังโดนปิ้ง
ต้อง ตีกรง
โอ้ย
ต้องหาหาเจอรี่เจอรี่อยู่แถวนี้นะผมให้อาหารเขาแล้วให้เขาตามคุณมาโอเคนำเจอรี่ออกไปจากหมู่บ้านแล้วก็ไปที่เหมืองข้ามสะพานไปโอ้โห
ฮะ โอ้ยโอ้ย
นี่ไงเจอรี่ใช้เจอรี่ไปครับเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยยืนอยู่เนี่ย
เรื่องยาวจังวะ มีคนอ่ะคนอ่ะคนที่แบบไม่ทำอะไรเราอ่ะน่าจะใช่เจอรี่
มาเลยค่ะเดี๋ยวช่วยค่ะช่วยช่วยช่วย
โอ้ยใครตีผม
คนป่าเนี่ย
เก็บเจอรี่อ๋อให้อาหารใช่ต้องให้อาหารเขาเขาเขาหิวใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้เขากำลัง
เออ
เขาอยู่
เขา
โดน
ที่ไฟ
กำลังโดน
ย่าง
อ่ะเดี๋ยวเขาร้อน
ย่าง เขากำลังโดนย่าง
อ๋อ
ปกติดีเขาเขาอุ่นดี <laughs> ดู
โอ้
เง
เขาไม่ว่าอะไร
แต่ละบ้านมีเนื้อเรื่องเพิ่มไหมอ่ะ
เขาบอก
เอ้ยนอนได้ด้วย
ข้างนอก
เออ
เขาบอกว่า คือเราตอนที่เราตีเสร็จแล้วมันจะมีเนื้อเรื่องบอกข้างนอกป้ายว่าเราโชคดีที่ที่ที่ช่วยเขาทันไม่งั้นอีกสองทีเขาจะโดนไหม้ตายแล้ว
โอ้โห
โอ
โดนบูชายัน
้
เขาเข้าใจว่าแม็กกี้ส่งคุณมาโอเคแล้วก็ติดหนี้คุณตลอดชีวิตเลย ฉันต้องกลับไปที่ port นะที่อ่าวโอเคต้องกลับไปที่เหมืองช่วยปกป้องฉันหน่อยได้ไหมไปที่เหมืองเหรอ
ได้ค่ะไปดิเดินนำไปเลย
ไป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 
โอเคผมไม่รู้ว่าเหมืองไหนกันแน่นะ
เฮ้ย เฮ้ย ขอคุณครูให้คุณครูไอ้นี่ใช่ไหมคุณครูเขาให้อาหารเขาใช่ไหม
เออผมให้ผมให้ผมให้
เขาวาร์ปตามคุณอะ
คุณครูอย่าลืมดูเจอรี่นะเจอรี่ต้องตามเราโอเคถึงจะมีเนื้อเรื่อง
อ๋อโอเคโอเคได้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 
เราใช้เวลาในก่อนนี้ทำงานโอเคเป็นนักวิจัยเคยเห็นศูนย์กลางในก่อนนี้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างพวกไอ้เขาเรียกอารยธรรมอ่ะเคยเห็นอารยธรรมที่นี่คืนนี้เพิ่งเคยบังเอิญเจอคนชาวเผ่าครั้งแรกในก่อนนี้
อ่ะฮะ
เลยรู้ว่า
อืม
ตอนแรกนึกว่าไม่มีอยู่แล้วนึกว่าตายไปนานแล้ว
โอ้โห
แล้วก็รู้ว่ามี มีพวกไดโนเสาร์ด้วยเช่นกันนะแปลกมากเลยด้วยที่นี่ที่ก่อนนี้โอเค
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทุกคน
ลึกกันเนี่ย โอ้
อย่างลึกเลย
โอเคนี่ไงแล้วจะลงไปแล้วนะครับผมลงถ้ำลงถ้ำลงถ้ำ
เย้
โอ้มีหิน
เย้
โอ้ย
ด้วย
เอ้ย
โดนผลัก
อุ้ยตัวอะไรกันคุณครูอ่ะ
โอเคมีแหล่งอาหารนิดหน่อย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะโดนตอดไป
มองข้างบนจะเป็นหุบเขาอ๋อนี่ตัวนี้ข้างบนมีตัวอา
โอ
พาโทซอรัส
้คอยาว
อืม ให้ลงต่อไปโอเคเราแค่ส่องดูเฉยๆนะผมไม่มีอะไรมาก
โอ้
น้องน้องเดิน
เอาจริงชีวิตจริงตัวคอยาวมันไม่น่าจะเดินแบบนั้นได้นะ
น้องตัวโคตรใหญ่
มันน่าจะ
ไม่รู้มันไต่
มันน่าจะล่วง
เอาวันแน่ๆเลยเก่งๆ
น้องไต่เถาวัลย์ได้ยังไงเนี่ย
เก่งเลย น้องเก่งเกินไปแล้ว
เมื่อถึงข้างล่างบันไดแล้วให้ไปตรงไปต่อแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ยกันแน่เนี่ยได้ยินเสียงบางอย่างจากข้างล่างนี้โอเคข้างล่างนี้มีเสียงบางอย่างนะผม
เออ
ระวังตัวด้วย
อืม
เป็นเหมืองจริงๆแล้วนะครับผม
ทำไมทางแคบจัง
ไป
โอ้
หูอะไรนี่อะไรก็ไม่รู้
อ่าน quest ใหม่ที่โอเคกำแพงข้างล่างเหมืองกดปุ่มที่กำแพงได้เสร็จ
โอ้
quest แล้ว mission ก็คือเราต้องทำมีพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่คุณต้องช่วยเหลือสำรวจนะ
เข้ามาเลยด็อกเตอร์
อ่าฮะมีของแปลกๆที่เกิดขึ้นในก่อนนี้เกิดขึ้นอยู่ก็เลยต้องช่วยว่าเพราะอะไรกันแน่รับ quest ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมเลยนะครับ
กด
อ่ะกดเลยเกมนี้อ่ะ
โอเคเข้าไปที่เอาโพสโอเคใช้วิทยุ
อุ้ย
แล้วฉันโอเคอธิบายต้องเข้าไปที่ไอ้ tunnel หนึ่งก่อนนะผมอันนี้อันนี้ฝั่งนี้
โน่หนึ่งอยู่
หนึ่ง
ฝั่งนี้
อ๋อ
ผมอยู่
อืม
โอเค
ว้าว
ต้องเอาอ๋อรถรถเหมืองโอเครถเหมือง
ว้าวมาก
มาเดี๋ยวไปก่อนเลย
อ่ะ
นำเลยครับดรครูนำไปเลย
กดกดให้หน่อยกดให้หน่อย
จับ มันพุ่งไงนะ
ดันไปใช่ไหม
เออเออ
เอ๊ะ
อ้าวโซลาแย่งผมผม
ด็อกเตอร์ตามมาด้วยด็
เอาไปเลยไป
ไอเดี๋ยวนะ
อกเตอร์
ด็อกเตอร์จะตก
เดี๋ยวนะ
ไปสิ
ด็อกเตอร์ warp ตาม
ลาวาไอ้ด็อกเตอร์ warp มาน่ากลัวมาก
<laughs> ด็อกเตอร์เฮ้ยไป
ด็อกเตอร์คืออะไร
ด็อกเตอร์ warp น่ากลัวมาก
อ่ะ
อะไรอะไร
เออ ผมไปด้วยเกิดอะไรขึ้นขึ้นเลย
ด็อกเตอร์เอาด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์อะไรอะ
ไหนด็อกเตอร์ไปไหน
อะไรอะ
ด็อกเตอร์เอาด็อกเตอร์มาด้วยนะ
ด็อกเตอร์คืออะไรอะเดี๋ยวผมเห็น
ด็อกเตอร์ ไปแล้วด็อกเตอร์ไป
ด็อกเตอร์ไปไหนด็อกเตอร์โดนดัน
แม่งเอ้ยเอาเฮ้ย
ด็อกเตอร์เป็นอะไรไปแล้ว
รถอะไรวะ
ด็อกเตอร์นั่งได้อย่าง advance มากเก่งมากด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
เออด็อกเตอร์แม่ง
เฮ้ยอ่ะด็อกเตอร์หา
นี่เอาโพสทางนี้นะผมโอเคถูกแล้ว
โอ้เส้นทางมันช่างดูน่าตื่นเต้น
มาแล้ว
หาวิทยุโอเคข้างในบ้านนะผม
นี่ลายกำแพง
ใจตอนนี้เก็บใจดีนะใจดีอยู่
น้องก็แบบแกฆ่าแกเห็นลูกฉันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกฉันหายไปอ่ะ
โอ้มีคนเผาในบ้านด้วยใจเย็นโอ้ยข้างหลังก็โอ้ย
ตีแม่ง
นี่บ้านคนเผ่าเหรอไม่น่าใช่ละบ้านของด็อกเตอร์สักคนแน่เลยแล้วก็ชนเผ่ามายึด
ไม่มีโอเค บ้านอ่ะโดนโดนยึดผมว่านะผมหาวิทยุนี่ไงวิทยุปะนี่ไง
อยู่ไหนครับ
ปุ่มกดปะเนี่ยได้โอเคก็คือเราต้องตามรอยต่อเป็น quest ต่อไปในการหาวัดเก่านะผม
เราจะให้ไปทางขวามากกว่าอันนี้
นี่นี่ทางนี้ครับทางนี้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 ครับ
แค่ผมทราบ โอ้ยคอยาวสองตัวซ้อนกันเลย
สวัสดีจ้า
โอ้ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะมัน
โอ้โหแม่งตัว
เธอจะ
มันเกิดยังไงวะ
โคตรใหญ่
เธอ
เนี่ย
เธอเกิดเยอะไปนะ เฮ้ย
เฮ้ยทุบน้องทำไมน้องเออ
โอ้ยเดี๋ยวก็แหลกอีกอ่ะ
น้องโตน้อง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 
เฮ้ยน้องผสมพันธุ์
น้องเดี๋ยวนะ
ฮะ น้องผสมพันธุ์เหรอ
น้องผสมพันธุ์ออกลูกแล้วเนี่ย
ไหนไหน เฮ้ ยไอ้ดูไอ้ดูมันตามพี่ตามพี่ดีกว่าตามพี่ดีกว่า
ไวนะ
ตื่นเต้นกับลิงมากกว่าไดโนเสาร์
เต้น
พอ
อีก
กับลิงมันทำไมเอา
แล้วไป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 
ไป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 
โอ้โหลิงมันตามด้วยแหละแต่ปอนมันเรื่อยๆเลย
ลิงแมวเป็นขบวนเลยโอ้ยโอ้ย
วางลิงต่อหน้า
โอ้
โอ้นึกว่า
ย
ผู้
ลิงลิงเขียวโอ้
จัดการมันเลยชาวเผ่ามาเต็มเลยนี่นี่จะเป็นวัดเก่าเนี่ยจุดที่เขาบอกโอ้โห
เฮ้อ
ชาวเผ่าเยอะจริง
อะ
โอ้ครับกล้องชาวเผ่าข้างๆ
โอ้ยใครตีผมชาวเผ่าหรือคน
เอาก็ตีชาวเผ่าไงก็เขาเผ่าก็คุณ
ชาวเผ่าชาวเผ่า
อ๋อ
เออ
ด้วยเนี่ยก็ตี
อ้าวชิบหายแล้ว
อะ
ข้างบนก็มีว่ะข้างบนมีธนูด้วยว่ะโอ้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ข้างบนโอเคจัดการข้างบนเลย
อย่ายุ่งกับเขา
โอ้
เออ
เออ
อ้าวคุณครูตายเลย
โอ้โห
โอเคได้หนึ่งชาวเผ่าโอ้ย
คุณครูไม่ควรตายอุ้ย เออลิงช่วยกัดมันหน่อยลูกช่วยกัดมันหน่อย
โอ้ยังไงเอ้ยมันกัดแล้วโอเคกัดแล้วว้าว
อู้
เฮ้ยลิงกัดเหรอ
โอ้
เอ้ยน้อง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 ส้มอ่ะสีส้ม
มันกัดทุกอย่างไหม
อ๋อ
มันเออมันน่าจะกัดทุกอย่าง
โอ้เกิดใหม่ spawn ต้อง spawn ออก
ใช่มันกัดทุกอย่าง <laughs> มันกัดทุกอย่างจริงด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บวกครับผมบวกครับผมพร้อมบวกครับโอ้ยใจเย็น
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยใจเย็นโอ้ย
โอ้ยพรุนแล้วโอ้ยพรุนแล้ว
คุณแล้วเหมือนกันโอ้ยโอ้ยอีบ้าเอ้ยโอ้ยผมล่วง
ขุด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 เออ
ข้างบนคนเยอะ
โอ้ยจะไปยิงเหรอใครวะ
ข้างบน
อยู่ไหนวะ
เจ๊เจ๊
เยอะมากเลย
โอ้โห ยิงโดนใครวะเมื่อกี้
โอ้โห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 เยอะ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 ครูเก่งเกมเมอร์เก่งเกมเมอร์ระวังระวัง
โอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อะไรรัวๆเลยมันยิงเรารัวๆเหรอ
อ้าว
ไม่ดูกัน
ยิงขยับตัวไม่ได้เลยคุณครู
นี่มีอะไรต้องขึ้นต่อตรงนั้นละ
เราจะไปรู้ไหมเราล่วงไปแล้ว
เดี๋ยวอันนี้อันนี้เคลียร์ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างบนต่อละเกิดอะไรขึ้นทุกคน
โอ๊ย
โอ้โห
โอ๊ย
แม่งมากันเยอะจริง
โอ้ตกใจสวัสดี
เฮ้ย อะไรตัวอะไร
เออนั่นแหละลวงไปโอ้มันมาตัวหนึ่งขี่ไดโนเสาร์ด้วยพ
โอ้โ
ระเจ้า
โอ้นี่โหดตัวนี้โหดตัวนี้โหด
ห
โอ้มาหลายตัวได้ประเด็นโคตรคอมโบเซต
ฉันไม่ควรใช้ธนูฉันควรใช้ตาบอดแล้วฉันตาบอด
ดาบ ดาบรัวๆเลยตอนนี้
เรียบร้อย เยอะจริงๆเลยลูกพี่
โอ้ย จะตายได้แล้วผมมีโอ้โหนี่มันเดี๋ยวมี spawn แน่เลยผมว่า
เดี๋ยวผมขุดออกเองเดี๋ยวผมขุดออกเอง
บอสนี่ไง
จัดเลย
บอสเออ
ตีค่ะตีอ่ะโอ๊ยติดติดขอโทษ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 
จัดเลยครับผมลง
โอเคเรียบร้อยเคลียร์แล้ว
โทษ
โอเคโอเคดีมากครับผมขอกินข้าวก่อนนะครับหิวข้าวเหลือเกินครับผม
โอ้ โอ้ย น้องลิงอยากขวางเดือดได้แล้วลูก
เนี่ย น่าจะหมดแล้ว
หมดยังหมดยังเยอะจริงๆดีดีถ้ามาคนเดียวจะทำยังไงวะเนี่ย
โอ้ย
ตายไง อ่ะ
เข้าข้างหน้าผมว่าเข้าข้างไม่ได้ไม่ได้เอา
คุณครูรีบเหรอ ครู
ลงบ่อนี่คืออะไรวะ
รีบเหรอ
เลยลงบ่อ
ไม่คือผมผมโดดลงมาแล้วโดดผิดทาง
น่าจะต้องลงมาหลอบปะมีอะไรปะครู
น่าจะต้องลงแหละ
เลยลงบ่อ
ลงไปเลยเด็ก
อ่ะลงไปแล้วครับลงมาแล้วมันมีลูกศรนะผม
โอ้
โอ้วิหารวิหารลับอู้
เฮ้ย
อะไรเฮ้ย
สิ่งชั่วร้ายกำลังแบบส่งเสียงบอกว่าติดกับดักมันแล้ว
งี้นี่เอง
ก็คือมันจะเอาเอาชุบไปพวกเผ่าเก๊กไปมาทำร้ายเรานะผมเตรียมตัวให้ดี
แล้วไง
อ๋อมาเป็นเวฟเหรอ
กับดักเต็ม ที่นี่เลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไปเรื่อยจะมีกับดักรออยู่อะ
อ๋อไปเลย
แล้วจะไปยังไง
อ๋อ
ต่อเลยใช่ไหมนี่ฮะ
ใช่ครับผม อุ้ยเอ้ยอะไรเฮ้ยผมติดโอ้
เอ้า
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
เฮ้ยมีน้ำยา
วาย
มีน้ำยา มีน้ำยา potion
โอ้ ทุกคนอย่าเพิ่งไปติดกันมากมันมันทางมันมันมันแคบมากครับผม
หุย
มีมีน้ำ
พระเจ้า
โอ้ my god
มีน้ำยา potion
โอ้
พระเจ้าช่วย
เคยว่า เออเราไปเลยผมผมต้องกล้าไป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 กล้าไปนั่นแหละเออทุกคนกล้ามาไม่ต้องกลัวโอ้โหน้องน้องคนเยอะเลย
คุณกิฟต์ต้องเกี่ยวค้างไว้ทำไมเอาออกทำไมล่ะ
โอ้โห
อ้าว
อะไรนะใครทำอะไร
เราเราไม่รู้โซล่าไม่บอกก่อนแล้วให้กระโดดแล้ว
เกิดอะไรขึ้น โซลัก แองแมงเรียบร้อย
เอาเฮ้ยอ้า
อ้าวคุณครูลงไป
ไหลลง
แล้ว
ด้วยคน
เอง
อันนี้
ทำไมเนี่ยทุกคนใจเย็น
อันนี้คืออันนี้คือคุณครูลงไปเองทำไมเนี้ย
ไปผมโดดมาแล้วมันไหลตายโง่
ไกลงานไกลโง่
ปัญหาคือพอมาถึงตรงนี้โอ้ย
โทษที ป้าไงตัวละ
พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ
คุณครูเหยียบให้หน่อยดิ
จะให้คุณกิ๊บมายังไงไหม
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
โอ้อย่า
เหยียบยังเนี่ย
เหยียบเหยียบ
สเปซ
เหยียบแล้ว
เหยียบให้โดนเลย
โพชั่น เนี่ยจะตั้นไฟ
เอออ่ะ
ตัวละจะตั้นไฟ
เฮ้ยไอ้ลิง
นะ ก็เอาไปให้คนที่เหยียบอยู่อะ
ทำไมลิงมันเป็นไร
มันกระโดดมาขวางหน้าเรา
ให้ยังไงวะ
แล้วครูจะโดดมาได้ไหมเนี่ย
อ้าว
อะไรอะไร
แป๊บนึงนะทุกคน
โอ้ย
คุณครูว่ายมาว่ายมานี่ว่ายมานี่มียาต้านไฟเปล่า
เอาเอาเอา เอา เออเออ
ไม่มี
ว่ายมา
เออเออเอออ่ะ
เฮ้ย
ยา ได้บ้างคุณครู
สุดยอด
คุณครู
ยา
รอดไหมเนี่ย
ยายา
ยายังอยู่ในกล่อง
อื อ
เดี๋ยวคุณครูกินอยู่เนี่ย
เออโอ
เฮ้ย
เรียบร้อยรอด้ว่ะ
รอดด้วย
เฮ้ย
มีไฟเนี่ยทุก
สุดยอดโคตร
เฮ้ย
คนเอา
เก่งอ่ะ
ลิงลิง
กัน
อ้าวเฮ้ย
ลิง
เอา
เฮ้ย
อ้าวลิงไฟ
อะไรขึ้น
อ้า
ไหม้อ้าวคุณครู
เอาแล้วคุณครู
อะไรวะ
ตายตามลิง
เกิดอะไรขึ้นเอาลิง
คุณครูมัน
แม่งเอ้ย
ติดไฟไหมโอ้โหข้างหน้าอ๋อนี่ไงต้องเข้านี้ปะหรือไงอะ
นิวครูเมื่อกี้คุณครูอุตส่าห์รอดจากนู้นใช่ไหมคุณครูตกลงมาตรงนี้
จ๊ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
ตายตกที่สูงตาย
ดีดีงาม
กี้นี่ใครเล่นยาอะไรโอ้ย
ใครเล่นยาอะไรวะมีคนเล่นยาเลย
ใครเล่นยาอะไรวะอ้า
คือต้องใช้ยาต้านไฟสักอย่างหนึ่งผมว่าไม่ก็ลงไฟต่อเลยหรือ
อันนี้ อันนี้คืออะไร
ต้องมีต้องใช้ทางไฟอะผมว่าไม่ไม่ไฟไฟนี้ก็ไฟลาวาที่ที่ไปต่อได้ผมว่าต้องใช้ยาต้านไฟปะ
โอ้ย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 
เอ
ใช่ไหมทางทางไปต่ออยู่เนี่ย
๋ เนี่ยนิวคุงอืม
อ๋ออยู่นั่นแหละ อ้าวกรรมวิเคราะห์ตั้งนาน
เอ้า แม่งเอ้ย
เศร้าโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอเคว้าวลาก่อนโลกที่โหดร้ายกินยาต้านไฟ
ไป ไปเพื่อนมัน
เออเฮ้ยเฮ้
ยาต้านไฟต้านไฟโอเคโอ้ผมรอดผมรอดอ๋อผมสดชื่น
ย เฮ้ย เฮ้ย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 ยังรอดอยู่
เป็นไฟได้แล้วครับผมไม่กลัวแล้วครับผม
เออว่ะลง
โอเค
ฮึบ
ลาวาได้ด้วยว่ะ
ต้านไฟต้านไฟโอเคได้แหละอู้
ฮึบ
เอ๊ะดู
เอาเบิร์ดข้อความบอกว่า ไม่ไปซะทุเรศมาก
ดูไม่ได้ถือยาไว้โอ้
โอเค
เออใครก็ได้ปลาแบบขวดใส่ที่อ้าอะไรเนี่ยอ้า
ได้เอาปลาแล้วเอา
ไหวไหมทุกคนรอดอยู่หรือเปล่าโอ้โหนกนี่นกนกนกเกม
อ่ะสุดท้ายก็ต้องไหว้
ยังรอดอยู่ครับยังรอดอยู่
สุดท้ายก็ต้องไหว้เอา โดดไม่ได้
อืม
เออ
ง่ายกว่า
โอ้โหทาง
ข้างหน้าข้างหน้า
อ๋อ
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
ทางต่อ
โอ
อะไรเสียงไดโนเสาร์แน่ๆเลยอ่ะโอ้ลาวามันมาได้ไงวะผมโดนหลอกครับผม
้
อ่ะ
เออ
ตัวอะไรหรอครับคุณเดียว
อ้าว
ข้างหลัง
มันบอกว่าเป็นความโลภเราโลภอันนี้ไงมันเลยบอกว่าผิดทางนี่ไม่ใช่ทางไปต่อ
อ้าว
มันบอกว่าเราโลภไงไปเห็นกล่องอะไรเปิดก็เลยโดน
โอ้
อ๋
หลอกลาวาใส่
ไม่
อ
ปะโถเอ
แม่งเอ้
เกม
ย
๋ย
มันเกรียนเกมมันเกรียน
ลิงจมลาวาหมดเลย
มีปุ่มนะคุณกิ๊บกดปุ่มเลยอ๋อเก็บผมมีนี่อ๋อ
ลิง ลิงตายหมดเลย
อ้าว
เออนอน
ลิงก็ลงลาวาด้วยกันแหละ
โอ้โห
เขาเขียนว่าอ่ากดปุ่มทางขวาเพื่ออัญเชิญแกะได้ เอ่อแกะให้เอาหญ้าเหรอที่อยู่ในในมือคุณนำทางแกะถ้าเกิดแกะตายคุณจะต้องเริ่มจากต้นนี้ตั้งแต่นี้ตั้งแต่แรกใหม่อะ
ย่าอยู่ไหนอะ
ฮะ แกะเนี่ยนะ
แกะปุ่มนะปุ่มปุ่มคือ
ย่าเนี่ยปุ่ม
เนี่ย กดอันนี้ปุ่มอันนี้ ไปยันเนี่ยคุณครู
ไหนไหนแกะ
อ๋อย่า
เอาหญ้าไว้ในมือเหรอ
แล้วแกะอยู่ไหนอะ
แล้วสปอนเนี่ยตัวเนี้ย
เออ
เนี่ยได้ยินเสียงแกะปะ
แกะอยู่ไหน
เนี่ยหญ้าเนี่ยหญ้าเดี๋ยวนะ หญ้าตรงนี้
ไหน
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยแกะอันเนี้ย
เนี่ยหญ้าอยู่ในนี้โอเคตัวสปอนก็ค่อยๆ
อ๋อ
อ๋อแกะอยู่ด้านล่างโอ้โห
เฮ้ยทำไงแกะไม่ตาย
อืมซับซ้อนขนาดนี้เลย
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเพิ่งเห็น
อะ
ก็จะลากมันไปยังไงครับเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่มีทางมี
จับจับจับหญ้า
อ๋อ
ทางมีทาง
ไว้ในมืออ่ะมันจะล่อไง
เออ
โห
ต้องมีแกะมากกว่าหนึ่งตัวเพื่อให้ตัวหนึ่งมันยืนไว้อยู่ด้วยโอ้
เออเออเออ
my god
มานี่มานี่คุณคุณแกะครับมานี่
อืม
กดกดโปรแกรมอีก
เดินสิครับเดิน
เดินมา
อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงอย่าอย่าตกอย่าตกลูกอย่าตกลูก
เออ
ดูแกะโง่
เออ
ไม่อันนี้ดิอันนี้
อีดูเอ้ยเอ้ย
มันมองใครเราไปมองคุณครูทำไมเออ
คุณครูปิดไปก่อนคุณครูไม่ต้องไม่ต้องใส่มือคุณครูเอาไปเออนั่นแหละได้แล้วไปได้แล้วเว้ย
เฮ้ ย
โอ้
เอ้ย
ยอด
ยถือกันอยู่สองคนมันก็จ้องแย่งกันถือโอ
ใช่มันถือคุณครูถือได้ตัวละถือได้มันเลยแยกกัน
้
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ไปสักทีวะเดินมองคุยเอง
มอง ใช่
แหละ
วิหารนี้คนลึกเลยโอ้โห ลองได้คิดได้เนี่ยน่ากว่าได้คิดได้เนี่ย
อะไรอ่ะ
ประทับใจมากเลยหน้าผมไม่เคยอยากเปิดเท่าไหร่หรอก
ฮึบ
เฮ้ยระเบิด
แต่ระเบิด
นี่ไง
เนี่ย
โอ๊ย
อ๋อคิดว่าเป็นสมบัติใช่ไหมเนี่ยโดนหลอกแล้วยิบโดนหลอก
ไม่เราพลาดตกลงมาทำไงอ่ะเราขึ้น
เออ
เออ
ไปไง
นี่ไงพลาดตรงนี้
แถวนี้จะมีระเบิดเกิดขึ้นมาหาทางออกก่อน
เฮ้ยคุณกิ๊บมันไหล
ไม่งั้นจะเจอ
เฮ้ย
ลงมา
ลาว
ลาวา
ใส่
า
โอ้โห
คุณกิ๊บ
ลาวาไหลมาได้ไงลาวาไหลมาที่ผมว่า
โอ้
หาทางออก
โอ้
หาทางออกก่อนที่จะลาวาจะไหลทั่วนะผม
นี่ไงทางออก ทางออกอยู่นี่
ตำลาวาโอเคจุดที่ลาวาไหลจะมีทางออกลับอยู่อันนี้เขียนว่าอะไรวะเดี๋ยวนะ
เออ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 เอาไปไป
โอ้ยอ่านไม่ทัน
ไปยังไงยังไงอ่ะ
โอ้ยลงลาวาเรียบร้อย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เออสวัสดีครับผมทุกคน
เออ
ผมติดในลาวา
อ่า
คุณเดียวครับคุณเดียว
ครับ ผม
ตาย
ผมไม่เป็นไรผมว่ายได้ด้วย
เอ๊ะ
เออ
เฮโหลผมว่ายลาวาได้ผมจะทางออกตรงนี้คือการที่เรานั่งรถรางไปออกได้แล้วมั้งน่าจะได้
โอ้โห
ไปเลย
เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
รถรางก็กี้ไปก่อนเลย
ด็อกเตอร์ไปก่อนแล้วเนาะ
ไป
ด็อกเตอร์อยู่ว่าจะด็อกเตอร์ไปไหนหรอ
อือ
ไม่เห็นตั้งนานนะ
เอา
เออ
อ้าวผิดทาง
ไปก็สิ
อ้าวติดติด
เอาผมรู้จักรางนี่คืออะไรวะเนี่ย
ด็อกเตอร์ติดลากอือ
เอา
What the เดี๋ยวนะ
ก็เก็บขึ้นมาแล้วก็วางใหม่เลย
เออ โอ
ไม่เป็นไรเอาให้ม่ก็ได้วะ
ยถอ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 ยเอาเฮ้ย
อ่ะวี
ถอยทำไมอ่ะคุณครู
ไปดิวะไป
ไม่ไม่มัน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 เด้งกลับไปไปกลับ
โอ้
โอ้
มาคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับผมกำลังไปอยู่ครับ
โอ้ย โอ้ยก็
คนเดียวเออ
อ้าวคุณกิ๊บไอ้คุณกิ๊บคุณดีกว่า
ก็ถึงคนข้างหน้ามันไปช้าเกินเนี่ยมันก็เลยเด้งกลับเนี่ย
ไป ไป
อ๋อ
โอ้โหแล้วมันไปได้ไหมนั่นแหละดันไป
แรงเหวี่ยงมันพอไหมเนี่ยโอ้
ผมดันอยู่ไม่ห่วงตัวละดันตูดให้อยู่
เอ๊ะ
รอก่อนนะโซล่าฉัน
พุ่งพุ่ง
ถือ
กำลัง
หน่อยเถอะ
ดาบไปแล้วเนี่ย
ตามตูดนาย
เออ
เตรียมเตรียมตีตูด
ไป
เหมือนเงี้ยเงี้ย
โอ้โห
โอ้ย
อ้าว
สุดแล้วเหรอ
มาแล้วเหรอสุดแล้วเหรอ
มันมีอีกอะแต่ทางรางมันขาดอ้าวเฮ้ย
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่มันอยู่ด้านล่างเอา
ทางนี้
โอ้
โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ
ลงมาต้องลงมาเก็บอีกอู้
เอ้ย
ไปเลยครับคุณดิวไปเลย
ไปแล้วโอ้ข้างล่างข้างๆมีแบบไดโนเสาร์ทักทายสวัสดีจ้ะ
สวัสดีไดโนเสาร์
เอ้ย
คนนั้นโอ้โห
ผิดทางอย่า
กันคนนัก
เออ
โอ้คนเร็วคนเร็วเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
อะไรวะน่ะ
โอ้ย
โอ้มีเจอคล้ายๆอ่ะโอ้โหกระโหลก
โอ้ย
เจออะไรครับคุณดิวเจออะไร
ได้ว่ะน่ากลัวมากเลย
โอ้เขาไปไหนกันแล้วโซล่าเร็ว
ดูก่อนนะแวบๆดูก่อน อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ความเร็วมันได้แค่นี้
ดูห้องอะไรกันแน่นะผมน่ากลัวจัง
เออแม่งทางมันซับซ้อนมาก
คนยิงธนูใส่ด้วยโอ้
คือเราลงมาไกลไงเราต้องแบบขึ้นไกลหน่อยโอเค
โอ้
เออ
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
ไปเลยครับคุณดิวไปเลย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 ครับคุณดิวไปเลย
น่ากลัว อยู่ไหนรถรางอ่ะรถรางอ่ะ หลบไปสิวะ
โอ้โห
ขึ้นไกลมากจริงโอ้โหโอ้ยโอเคเจอแล้วถึง
ขึ้นรัวๆเลยอะโซล่า
ที่หมายแล้ว
เอออย่าไปถึงสักทีนะโอ้
เกือบไปแล้วไหมล่ะแต่ตอนนี้พักไม่ได้นะเนี่ยเพราะว่าไอ้นักสัตว์ชั่วร้าย
ย เอาใครทิ้งรถรางไว้ตรงนี้อีกโอ้
ต้องต้องจัดการเขาซะแล้วก็งั้นโลกนี้จะแย่แน่ๆเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็คือสิ่งชั่วร้ายกำลังแบบว่าจะออกไปจากที่นี่ได้เราต้องยับยั้งมัน
เฮ้ย ใครตีผม
นั่นเอง โอเคน่าจะต่อในเรื่องสีชมพูต่อที่สี่นะผม
อืม
ลูกศรสีม่วงนะ
โอ้โห
อู้ฟ้าผ่าอีกแล้ว
พอผ่านวันนู้นอะ
โอ้
อะไรวะเนี่ย
โอ้อะไรเนี่ย
หาทางเข้าไปในฐานทัพโอเคให้หนึ่งทางเลือกคือหนึ่งคือวาง ที เอ็น ที ทางเลือกสองคือปีนเถาวัลย์เหมือนเดิมโอเค
มีใครมี ที เอ็น ที เหรอ
ไม่มี
ระหว่างทางอาจจะเจอก็ได้
เอออาจจะมีระหว่างทางแต่ว่าเกิดไม่มีก็ต้องไปทางเถาวัลย์แหละ
นี่ไงจุดวาง ที เอ็น ที อยู่นี่
แปลว่าตอนนั้นถ้าเราเลือก stealth เราก็จะเก็บ ที เอ็น ที ไว้ใช้ตรงนี้ได้ใช่ไหม
ก็ก็อาจจะเป็นไปได้
ก็ เขาต้องปีนเถาวัลย์อย่างเดียว
ได้ละคิดปีนขึ้นมาเนี่ย
ได้แหละไม่ยาก
เออเฉียว
ชัดเจน
เฮ้ย
ปุ๊บมาแล้วโอ
เฮ้ย
เสียงอะไร
เคการป้องกันจะเริ่มต้น
มันไม่ มันไม่ stealth แล้วล่ะถ้าเสียงมันขนาดนี้
ก็เราเขารู้ดีว่าเราอยู่มาไง
มันรู้ได้ไงอ่ะ
อืม
คงมีกล้องวงจรปิดได้ผมว่า
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้มี
โอ
ระวังแคปเมื่อกี้มีทุ่งใส่
้
โอ้โห
ปล่อย raptor มาด้วย
โอ้โห
โอ้โห
เวฟใหญ่เวฟใหญ่
อะไรวะเนี่ย
โอเคเข้าไปพักคันโยกนะผมแก้ puzzle นี้ได้คันโยกก็จะดันเนี่ยตรงเนี้ย
โอ
ตามดับดัน้ซ้ายเนี่ยดันซ้ายนะให้ให้เดาน่าจะดันซ้ายลงไปแล้วก็ลงด้วยกันไง เนาะใช่ไหมก็คือน่าจะนี่ก่อนเนี่ยดันซ้ายแล้วก็
อืม
แล้วไงวะ
เอ่อ
เอ่อ อ๋อเนี่ยดึงทรายได้อ๋อแล้ว
อ๋อดูดมาได้
โอเค
เป็นไงต่อวะ
ก็อันนี้ต่อ
ตอนอันนี้
นั่นต่อ แล้วดึงอันนี้ต่อ
ใช่
เฮ้ย
นี่ไงลงไปแล้วโอเค
โอ้
เตอร์โหลดแล้วโปรแกรมนี่ไงมีเนี่ยซีดีอยู่นี้คุณกิฟต์ลองดูดิใช่ไหม ซีดีปะ
มีมันฝรั่งเน่า
มันฝรั่ง
นั่นแหละใช่มันฝรั่งเน่าคือซีดีนะผมเอาไปเลย
โอ
ห
ใส่ในช่อ
้
า
งช่องตรงนี้
เอาเถอะ
ช่องนี้
คิดซะว่ามันเป็นซีดีแล้วกันนะ
คิดซะว่าเป็นแบบนั้นแหละ
ครับผม
โอเคใส่ไปแล้วไงต่อ
ใส่ พริกมันฝรั่งในโอเครันไวรัสในโปรแกรมนะผม
แล้วใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ firewall เรียบร้อยแล้ว
แล้วใส่คุกกี้เข้าไปด้วย
โอ้
เขาบอกตอนนี้ประตูฐานทัพเปิดแล้วนะผมประตูหน้าประตูหน้า
ใส่ทุกอย่างเลยเหรอ
ใจเย็นใจเย็นคุณ
เนี่ย มีประตูหน้ามีเลเซอร์กันไว้ตอนนี้เปิดแล้วนะผม
อ๋อ
โอเคเข้าฐานทัพแล้วตอนนี้พอเราแฮกแล้วเรียบร้อย
ไป
ยอด
มีลิฟต์ไปชั้นล่างโอเคลงลิฟต์ตรงนี้ลิฟต์นะผมใช้ลิฟต์
เข้ามา
ให้ครบก่อน
ขึ้นลิฟต์เหรออันนี้ลิฟต์เหรอ
คู่
กดเลยกดเลยกดเลย
ออกเกมมาแล้ว
อ๋อ
เรื่องเขาบอกว่าให้ เอ่อไม่ไม่ได้บอกมา
อ้าว
งั้นก็สุ่มดวงเอา
เวรกรรม
สุ่มก็ได้สุ่มเลย
แล้วว่าขึ้น
เออ
เพราะว่าฟ้าผ่าข้างบน
ที่ตังเวโป้ชาดาลุย
อ่าลิฟต์ขึ้นแล้วตอนนี้ผม มี sound ลิฟต์ด้วย
เสียงอะไรวะ
เพลงรอสิ
วะเสียง sound ลิฟต์
มีเพลง
เพลง
โอ้โห
รอสิ
ยิน จูจูจู
ดูไปขึ้นแล้วหมุนหมุน
จูจูจู จูจูจู
ไปมา
โอเค
เปิดแล้วโอเคคุณถึงชั้นบนสุดแล้วนะตอนนี้
อืม
ไม่นะเป็นไปได้กันแน่เนี่ยบุกถึงที่กันแน่ไกลให้กันดูหมดแล้วโอ้ยตัวอะไรเฮ้ยไดโนเสาร์แปลกๆข้างๆตัว
โอ้โห
ฮะ
ไหนไหนไหน
ไหน
ข้างหลังตัวละ
ฮะ
นั่นน่ะสีแดงๆอ่ะ
ไหน
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
คุณกิ๊ฟนั่นแหละ
โห
อ๋อตกใจนึกว่าตัวเด่นเอาแดกผมแดกผมแดกผม
แม่งเอ้ย
ไม่ใช่ของเราแล้ว
เอามีตัวไม่ใช่ด้วยเหรอตัวไหนวะ
ตัวแดงๆอ่ะแดงๆดำๆอ่ะเจอแล้วเจอแล้วทุกคน
นี่ไง เก็บมาดิครับคุณเก็บ
มีห้องมีห้องไปต่อเรื่อยๆ
เราฟาร์มไดโนเสาร์เลย
คุณจะฟาร์มเยอะอะไร
เจอ
โอ้
ขนาดนั้น
รี่เจอทีเล่ใหญ่ที่หายเลย
เจ็ดทีเล็ก
โอ้
มันมาด้วยมันพุ่งด้วย
อุ้ย
นักวิทยาศาสตร์บ้าอยู่ในปอด
มันเร็วด้วย
โอ้โห
โอเคเจอรี่
หน้าตาจะเหมือนเจอรี่เลย
โอ้โห
อ่าฮะ กินเยอะเศร้า
เอ อ
ใส่ชุดต่างกัน
มันก็แดกเราที่เธอแค่เธอรี่มันขี่อยู่
อ้าว
โอเคโอ้มาเยอะเลยมันขี่ไดโนเสาร์ทีเล็กอยู่ครับผม
ตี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 
ขึ้นข้างบนโอเคขึ้นบนได้ขึ้นบนได้โอ้ยขึ้นข้างบนก่อนอย่าแดกแล้วโอเค
The engines have been prepared.
เครื่องจักรกำลัง
โอ้
Launch in
ย
ทำงานลิฟต์จะปล่อย
thirty seconds.
missile ออกมาลิฟต์ทำโอเคทุกคนหาสวิตช์แล้วแบบสวิตช์ก่อนนะ มี
แล้ว
เออ
สวิตช์อยู่
อ้าย
ผมมองไม่เห็น
ตามทางที่ลูกศรอ่ะขึ้นไป
เฮ้ย ทีเล็กทีเล็กตาย
ตอน ตอนนี้ผมมองไม่เห็นน่ะ
มันล่วงแล้วมันล่วงแล้วมันล่วงแล้วใส่แม่งเลย
มองไม่เห็นแล้วมืดตื้อๆ
โอ้ my god อะนะ
อุ้ย
เออไปจุดจีครับจุดจีจุดจี
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาเอาเอาอะไร
go down เหรอ investigator for โอเค
เออเรียบร้อยเคลียร์
ไอ้
เสียงคอปเตอร์ดังขึ้นมา
นี่แน่
โอ
เอ้ออ้า
ข้างบนก็มีทางไปต่อได้
โอ้โหเราจะแก้แค้นให้คุณเอง
เช็คก่อนนะ
ฝากด้วยนะครับ
มีสวิตช์อันเดียวรู้สึกว่าจะได้แล้วเมื่อกี้ต้องกดต้องลงไปชั้น G คืออ่าต้องไปจุด G แทนคือชั้นล่างไปคอปเตอร์อ่ะจุด G ข้างล่าง
อ่ามีลิฟต์อยู่ด้านหลัง
เอ๋
อ้าวไม่ใช่ลิฟต์แฮะ ลงไปชั้นล่างแต่นั้นมันทางเดินขึ้น
บันไดเหรอ
ทางเดินขึ้นนี่ไปไหน
นี่ไงเฮลิคอปเตอร์
อะไรวะเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์จะไปอยู่ข้างล่างได้ไงงง
โอ้
ต้องกดปุ่มเพื่อที่จะฟังเทปโอเค นายฆ่าฉันไม่ได้ แค่ฆ่าตัวคนของฉันนั่นเองนะ <laughs>
ตัวโฟนด้วยเหรอ
แม่งเอ้ย
อาจจะเขาจะเขาครั้งนี้นะ แต่ครั้งหน้าไม่โชคดีขนาดนี้หรอกนะจ๊ะ ลาก่อน ขอบคุณที่เล่น อ้าวจบเกมเหรอ
มี
อ้าว
ฮะ
งี้ด้วยเหรอ
จบซะแล้ว
ฮะ
เขาบอกว่าเล่นต่อใน Survival Mode ได้นะผม ก็คืออัปเดตเกม
โอ
โอเค ตอ้นนี้สามารถจะตีทุกอย่างได้ผมมาใน Survival Mode เนี่ย
อ๋อ
คือเกมเราเคลียร์แล้ว
เกมเคลียร์แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ เมื่อกี้คือสรุปเมื่อกี้คือเขาบอกว่าเราเราที่เราฆ่าไปคือเป็นแค่โคลนของด็อกเตอร์ชั่วใช่ไหม
ยอดสุดยอด
ใช่ อืม
เขาสร้างไดโนเสาร์มาเพื่อที่จะยึดครองโลกใช่ไหม
คิดได้ยังไง
โอเคนะคะ นั้นโปรเจกต์ Dinosaur Island นะคะ ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โปรเจกต์หน้าจะเป็นอะไรก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทุกช่องเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ครับผมบ๊ายบาย
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ